สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญหลัก มาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ตามรับชมกัน เหรียญหลัก ที่ช่องเขา แจ้งในการรับซื้อ นะครับ เหรียญที่ทางช่องเขา รับซื้อ ถ้ามีเหรียญหลัก แนบไป หรือมีเหรียญหลักเป็นตัวอย่าง เป็นตัวหลักในการ รับซื้อ นะครับ เหรียญหลักก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะครับ นี่คือเหรียญหลัก เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญที่ผลิตน้อย ผลิตไม่ถึงล้านเหรียญนะครับ อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญ นะครับ ก็เป็นเหรียญหลักที่ทางช่องของ ป้านาถนะครับ เรียก นะครับ ก็อีกเหรียญหนึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี่ก็คือเหรียญหลักทางช่องป้านาถ รับซื้อนะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชนิดสิบบาท ช่องป้านาถ ใช้เป็นเหรียญหลักในการรับซื้อ นะครับ แต่ถ้ามี สองเหรียญนี้ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จะมีเหรียญ หลายๆเหรียญที่ แนบไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับ วาระต่างๆนะครับ เหรียญที่ระลึกวาระต่างๆนะครับ ปีพศ ย่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เหรียญวาระ ต่างๆ ตามที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีเรือ นะครับ ก็ปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่คือเหรียญหลัก แล้วก็ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญเนื้อเกิน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ เหรียญ ย่อยๆพวกนี้นะครับ ถ้ามีเหรียญ นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับแนบไปทั้งหมดนี้ช่องป้านาฏ คนใจดี นะครับรับซื้อ นะครับ ส่วนราคาเหรียญละเท่าไหร่ นะครับก็ส่งประเมินราคาก่อนนะครับ ส่งการส่งประเมินราคานะครับก็ทำรายการเหรียญ นะครับเหรียญเช่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กี่เหรียญสี่สิบสองกี่เหรียญ นะครับ สี่สิบสามกี่เหรียญก็ทำไป นะครับ ก็ เนื้อเกินกี่เหรียญปีพศอะไร เหรียญมีเรือกี่เหรียญ นะครับก็ทำรายการไปนะครับ เหรียญวาระ ต่างๆก็ทำรายการไปนะครับ แล้วก็ป้านาก็จะประเมินราคาให้ นะครับประเมินราคาเสร็จแล้ว เราก็ขอที่อยู่ของป้านาฏ นะครับ ตกลงซื้อขายกันแล้วก็ขอที่อยู่ป้านาฏนะครับ การที่ จะขายเหรียญนะครับก็ต้อง แนบที่อยู่เบอร์โทรและเลขบัญชีไปนะครับเขาจะโอนเงินให้เรา ตามจำนวนราคาเหรียญที่เราตกลงกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ